สิบประตู Highlander นะครับเกรด Z นะครับโปรดาวเริ่มต้น แปดหมื่นเก้าพัน นะครับผ่อนเพียงเดือนละ หนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อย บาทนะครับจะเป็นฝากระโปรงแบรนด์ของผมเองนะครับ เอ บี Carbon by เอ วาย Racing นะครับที่ผม ช่วยกันผลิตกันขึ้นมากับพี่เอกนะครับนะครับเน้นความแข็งแรงนะครับกดนี้คือไม่มียุบเลยนะครับและที่สำคัญยังช่วยลดน้ำหนักของตัวรถได้ด้วยคันนี้ลูกค้าเน้นไม่เอาเตี้ยมากพี่บีผมเน้นมีบรรทุกด้วยนะครับก็จัดทรงไปที่หน้าหนึ่งครึ่งนะครับหลัง สองครึ่งนะครับแก้ล้อแบกให้เรียบร้อยแล้วนะครับลำนี้นะเมื่อก่อนเนี่ยเราไม่ได้มีการแก้การแก้ไขอะไรของช่วงล่างเลยนะก็คือโหลดย้ายแหนบก็คือทั่วไปนะครับทีนี้เนี่ยพอเจอปัญหาปุ๊บเราก็ได้นำจุดด้อยนะครับจุดเสียของมันเนี่ยมาปรับปรุงให้มันดีขึ้นให้ได้ลดสมรรถนะที่ดียิ่งขึ้นอีกอย่างหนึ่งเพื่อความปลอดภัยของตัวลูกค้าแล้วก็การขับขี่ที่ดียิ่งขึ้น สวัสดีครับผมบีไฮแลนเดอร์นะครับจากอีซูซุกินมอเตอร์บ้านโป่งจังหวัดราชบุรีนะครับวันนี้ก็ได้นำรถลูกค้านะครับที่เตรียมส่งมอบนะครับเป็นรถของพี่นุกอนันตกรมารีวิวให้ท่านได้ชมนะครับกับรุ่นตัวสิบประตู Highlander นะครับเกรด Z นะครับโปรดาวเริ่มต้น แปดหมื่นเก้าพัน นะครับผ่อนเพียงเดือนละ หนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อย บาทนะครับในโปรโมชั่นนะครับก็จะมีฝากระโปรงคาร์บอนลาย เอฟ วัน นะครับทรง M นะครับเป็นผ้า ตารางสวยๆแบบนี้นะครับผ้าตารางขนาดประมาณหกมิลนะครับผมแล้วก็ พร้อมกับล้อแม็กนะครับซึ่งเป็นล้อแม็กงานแท้ เอ็ม เค Sport ของหนุ่มเม้งการยางนะครับแล้วก็โช้คทั้งคู่หน้าและก็คู่หลังในโปรใหม่นะครับพร้อมกับ การจัดทรงโหลดย้ายแหนบนะครับแล้วก็แก้เพลาให้เสร็จสรรพเลยนะครับเรามีการเซ็ตช่วงล่างให้นะครับเพื่อเพิ่มความนุ่มความหนึบสมรรถนะที่ดียิ่งขึ้นนะครับก็หลังจากที่ช่วงล่างที่ผมเซ็ตไปให้ลูกค้าลูกค้าก็หลายท่านก็นำไปทดสอบลองขับแล้วก็คือได้ผลใช้งานได้จริงนะครับเข้าโค้งรถนิ่งมากนะครับไม่มีอาการโค้งไม่มีอาการโยนเลยนะครับรับประกันได้ว่าสุดยอดแน่นอนนะครับสำหรับเรื่องของช่วงล่างนะครับนอกนั้นก็ยังมีดิฟฟี่วัดบูทคันเร่งไฟฟ้าเติมเพิ่มให้ด้วยนะครับทั้งหมดนี้ก็จะเป็นชุดโปรที่ลูกค้านำไปใช้งานได้ในชีวิตประจำวันนั่นเองนะครับนอกจากความซิ่งความสวยงามแล้วนะครับยังเพิ่มทำให้สมรรถนะของตัวรถนั้นดียิ่งขึ้นด้วยป่ะเชิญชมเลยครับว่าคันนี้ จัดอะไรบ้าง มาลำนี้นะครับก็เริ่มจากฝากระโปรงคาร์บอนของเราก่อนนะครับที่อยู่ในโปรดาว แปดหมื่นเก้าพัน ก็จะเป็นฝากระโปรงแบรนด์ของผมเองนะครับ เอ บี Carbon by เอ วาย Racing นะครับที่ผม ช่วยกันผลิตกันขึ้นมากับพี่เอกนะครับเพื่อให้ลูกค้าเนี่ยได้ใช้งานที่มีคุณภาพแข็งแรงทนทานแล้วก็มีน้ำหนักที่เบาแล้วก็ความสวยงามฉ่ำแล้วก็เงาพร้อมกับลายตารางผ้าที่คมชัดนะครับหนาด้วยนะ บอกเลยว่าเกรดดีแน่นอนนะครับสำหรับฝาของเรานะครับและ ที่สำคัญนะครับเน้นความแข็งแรงนะครับกดนี่คือไม่มียุบเลยนะครับและที่สำคัญยังช่วยลดน้ำหนักของตัวรถได้ด้วยทำให้รถเนี่ยนะครับออกตัวได้ดียิ่งขึ้นแล้วก็ช่วยทำให้รถเนี่ยประหยัดน้ำมันได้ด้วยนะครับเพราะว่ารถเนี่ยไม่ต้องไปแบกภาระน้ำหนักกระโปรงเดิมนี่มันมีน้ำหนักมากเกินไปนะครับน้ำหนักนี่คือลดได้ครึ่งต่อครึ่งเลยนะผมบอกนะครับฝาโปรงคาร์บอนนะครับเห็นไหมครับรถฟอร์มูล่าวันเขายังเป็นคาร์บอนนะครับทั้งคันเลยเห็นไหมครับของเราก็เป็นคาร์บอนเฉพาะฝาโปรงก็พอแล้วถ้าทั้งคันนี้ก็น่าจะหลายตังค์อยู่เนาะนะครับ <laughs> โอเคมาต่อที่เรื่องล้อครับล้อแม็กที่เราจัดให้นะครับก็จะเป็นงานแท้ของ เอ็ม เค Sport หนุ่มเม้งการยางนะครับก็จะมีให้เลือกหลายลายนะครับหลายทรงนะครับแต่ผมจะเน้นเป็นล้อรีดเบาให้ลูกค้ามากกว่าซึ่งล้อรีดเบาเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นล้อที่ผลิตแบบ performing ก็คือล้อรีดเบานั่นแหละนะครับก็มันจะทำให้ล้อเนี่ย มีน้ำหนักที่เบาแล้วก็แข็งแรงเหนียว ไม่มีฟองอากาศนะครับในขั้นตอนการผลิตนะครับมันจะไม่เหมือน กับการผลิตทั่วไปนะครับล้อรีดเบาเนี่ยยังถูกนำไปใช้กับรถแข่งฟอร์มูล่าวันด้วยนะครับหลายๆท่านคงยังไม่เคยรู้นะครับเนี่ยครับเราใช้ล้อที่มีคุณภาพ performance ระดับนี้นะครับบอกเลยว่าได้ของดี ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนแล้วยังมีรับประกันโครงสร้างให้ด้วย สิบ ปีนะครับและ ดุ้งแตกแหกเคลมฟรี เก้าสิบ วันให้ด้วยนะครับเพื่อเพิ่มความมั่นใจให้ทุกท่านนะครับซึ่งล้อรีดเบาเนี่ยมันดียังไงก็คือว่าล้อรีดเบาเนี่ยมันจะช่วยลดภาระน้ำหนักของตัวรถอ่าข้อที่หนึ่งนะครับและสองช่วยลดนะครับ ภาระของช่วงล่างอย่างเช่นพวกปีกนกพวกบูทนะครับลูกหมากคันชักนะครับพวกโช้คพวกนี้ช่วยลดอายุการใช้งานนะครับทำให้ช่วงล่างเนี่ยทำให้ช่วงล่างเนี่ยนะครับใช้งานได้ยาวนานยิ่งขึ้นนะครับเพราะว่าช่วงล่างเนี่ยไม่ต้องมาสู้กับแรงต้านของน้ำหนักล้อที่มันมากเกินไปอย่างที่ผมเคยอธิบายมาเนาะนะครับและที่สำคัญรถเราเป็นรถจัดทรงด้วยนะครับก็จะทำให้ช่วงล่างเนี่ยค่อนข้างจะ ใกล้กับพื้นถนนเวลารับแรงสั่นสะเทือนรับแรงกระแทกเนี่ยมันจะรับได้เร็วกว่า รถที่เป็นทรงเดิมที่มาจากโรงงานนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้ารถที่มีความเตี้ยนะครับใกล้พื้นถนนมากมันก็จะทำให้อายุการใช้งานเนี่ยน้อยลงนะครับเนื่องจากว่ามันรับแรงสั่นสะเทือนได้เร็วกว่าเนาะนะครับระยะระยะมันรับได้เร็วกว่านะครับ ล้อตัวนี้จะเป็น ล้อขนาดนะครับหน้ากว้างเก้านิ้วนะครับออฟศูนย์นะครับเป็นออฟรถ เอส ยู วี นะครับเขาเรียกว่าทีก้านยกนะครับ ที สามสิบเจ็ด ก้านยกสีน้ำตาลหยอดแดงนะครับ บวกเข้ากับตัว Brembo สีน้ำเงินนะครับแล้วก็ฝาปิดดุมไทเทน็อตเดิมจากโรงงานนะครับ ยางนะครับจะเป็นของ ซูแม็ก เบอร์ สองหกห้าทับหกสิบ นะครับยางนะคันนี้ลูกค้าเน้นไม่เอาเตี้ยมากพี่บีผมเน้นมีบรรทุกด้วยนะครับก็จัดทรงไปที่หน้าหนึ่งครึ่งนะครับหลัง สองครึ่งนะครับแก้ล้อแบกให้เรียบร้อยแล้วนะครับลำนี้นะ ประมาณนี้ครับ หกนิ้วสอดได้อยู่นะครับ และในส่วนด้านหลังนะครับ คือการจัดทรงสเต็ปนี้เนี่ยเป็นการจัดทรงแบบลูกค้าที่แบบว่าไม่ชอบเตี้ยมากนะครับจะเป็นยีราฟสูงนิดนิดนึงเนาะ หน้าหนึ่งครึ่งหลังสองครึ่งนะครับก็ถือว่าหล่อค่อนข้างที่จะบึกบึนออกล่ำๆหน่อยนะครับ ล้อหลังนะครับก็เป็นออฟเซ็ตเดียวกันนะครับออฟศูนย์เท่ากันหมดนะฮะเนี่ยครับขนาดล้อเก้านิ้วนะครับยางก็เป็นทรงเดียวกันสองห้าหกสิบมาเดียวกันเลย สี่ล้อเนี่ยสามารถสลับปรับเปลี่ยนกันได้นะครับโหลดย้ายแหนบ นะครับ สองนิ้วครึ่ง แก้เพลางัดเพลายันเพลาตกท้องช้างแล้วก็ ปรับเซตนะครับระยะล้อให้อยู่กึ่งกลางซุ้มนะครับไม่ให้ล้อเดินหน้าหรือว่าล้อถอยหลังนะครับล้อจะอยู่กึ่งกลางซุ้มพอดี นะเวลาเอาบรรทุกแล้วเนี่ยมันจะล้อเนี่ยมันจะ balance แล้วก็มันจะทำให้รถเนี่ย นะครับ เวลาเข้าโค้งเนี่ยนะครับก็คือทำให้รถนิ่งแล้วก็ ทำให้ มันเสถียรภาพ ทรงตัวเออเรียกว่าทรงตัวได้ดีขึ้นนะครับโช้คหลังนะครับโปรเฟนเดอร์เหมือนเดิมนะครับคือโช้คเนี่ยที่เราจะต้องเปลี่ยนเพราะว่า รถเดิมๆนะครับที่มาจากโรงงานเนี่ยนะฮะ ก็คือแหนบเนี่ย เราไม่ได้ดัดใช่ไหมแต่ตัวนี้เนี่ยถ้าเราย้ายแหนบเนี่ยแหนบแหนบมันต้องดัด นะครับพอเราดัดแหนบปุ๊บเนี่ยค่าเคมันจะหายไป มันจะทำให้แหนบเนี่ยนิ่มนะครับคือจะทำให้รถเนี่ยย้วยแล้วก็ยวบนะครับถ้าเราใส่โช้คเดิมมันก็จะทำให้รถเนี่ย นิ่มแล้วก็ย้วยยวบเข้าไปใหญ่นะครับผมก็เลยจำเป็นที่จะต้องใช้โช้คโปรเฟนเดอร์เข้ามาช่วยในเรื่องของความหนึบความนุ่มนะครับการยึดเกาะถนนที่ดีมากขึ้นแล้วก็ลดอาการโคลงเคลงนะครับลดอาการโยนตัวเวลาเข้าโค้งนั่นเองนะครับบอกให้เลยว่าช่วงล่างผมสุดจริงๆครับจบแล้วนะครับคือ ตามที่ผมได้ทดสอบมาหลายคลิปนะครับก็ให้ลูกค้าเนี่ยได้ ทดลองนะครับออกรถไปแล้วไปลองเลยลอง test เลยเข้าโค้งดูว่าหนึ่งร้อยยี่สิบหรือว่าหนึ่งร้อยสี่สิบเนี่ยนะครับมันเหมือนกับที่ผมเคลมไว้คุยไว้โม้ไว้หรือเปล่านะครับแล้วก็ให้ลูกค้าเนี่ย complain กลับมาดีก็บอกว่าดีไม่ดีก็บอกว่าไม่ดีผมจะได้นำไปปรับปรุงและพัฒนาแล้วผมไม่เคยกลัวนะครับถ้าลูกค้าบอกว่าไม่ดีผมก็จะขึ้นหน้า feed ตรงนั้นเลย ขึ้นโชว์เลยนะครับว่าเออผมทำไม่ดีไงนะครับผมไม่เคยกลัวอยู่แล้วนะครับเพราะผมจริงจังนะครับทำทำจริงเพราะว่าสูตรพวกนี้เนี่ยผมทำขึ้นมาจาก เอ่อ ปัญหาทุกอย่างนะครับเกิดจากปัญหาทุกอย่างที่ผมได้ทำมาคือว่าเมื่อก่อนเนี่ยเราไม่ได้มีการแก้การแก้ไขอะไรของช่วงล่างเลยนะก็คือโหลดย้ายแหนบก็คือทั่วไปนะครับทีนี้เนี่ยพอเจอปัญหาปุ๊บเราก็ได้นำจุดด้อยนะครับจุดเสียของมันเนี่ยมาปรับปรุงให้มันดีขึ้นให้ได้ลดสมรรถนะที่ดียิ่งขึ้นอีกอย่างหนึ่งเพื่อความปลอดภัยของตัวลูกค้าแล้วก็การขับขี่ที่ ดียิ่งขึ้นนะครับแล้วก็ความปลอดภัยนั่นแหละเนาะแล้วก็ขับสนุกด้วยนะครับบอกเลยว่าจบนะฮะทีนี้เราไปดูภายในกันบ้างครับเชิญเลยครับ สำหรับคันนี้นะครับภายในนะครับก็เป็นเกรด Z เนาะนะครับ ในโปรโมชั่นเนี่ยนะครับจะมีตัว Defi นะครับซึ่งจะช่วยแจ้งสถานะการทำงานของระบบการทำงานของเครื่องยนต์นะครับช่วยเตือนแรงดันเทอร์โบนะครับวัดรอบนะครับของเครื่องยนต์แล้วก็แรงดันน้ำมันนะครับแล้วก็ตัวโวลต์แบตเตอรี่แล้วก็อุณหภูมิในน้ำหม้อน้ำนะครับแล้วก็อุณหภูมิความร้อนในน้ำมันเครื่องยนต์นั่นเองเนาะส่วนฝั่งขวาสุดนะครับก็จะเป็นตัววัด boost อาร์ สี่ หน้าไทเทขาไทเทให้นะครับนี่ครับงานเกรดดีๆสวยๆหล่อๆนะครับดูหรูดู พรีเมียมแล้วก็ดูซิ่งด้วยนะครับสไตล์แบบ แนวซิ่งเลยแหละนะครับคือครบเลยนะครับหรูซิ่งดูดีนะครับจบและที่สำคัญขาดไม่ได้เลยนะครับเราทำช่วงล่างมาดีขนาดนี้แล้วเราทำมาเพื่อ กำลังแรงม้าหรือว่าการ remap ในระดับหนึ่งแล้วก็การเสียเร่งไฟฟ้าด้วยที่สำคัญเลยนะครับช่วงล่างเนี่ยที่ผมเซตมาเนี่ยเพราะว่าถ้าเราไม่เซตช่วงล่างมาเนี่ยแล้วเราไป remap หรือว่าไปใส่เร่งไฟฟ้าเนี่ยเวลาเรากระชากออกตัวแรงๆมันจะทำให้ชุดเฟืองท้ายหรือว่าพวกตุ๊กตายอยกลางหรือลูกปืนกากบาทเฟืองท้ายนะครับเสียเร็ว ขึ้นนั่นเองหรือใช้ใช้ไปแล้วเพลาสั่นเพลาหอนนั่นแหละครับคืออาการที่ตามมาที่ช่วงล่างไม่ได้แก้นะครับแล้วมาบวกกับสายเร่งไฟฟ้าด้วยนะครับทีนี้เนี่ยในโปรผมเนี่ยก็จะมีคันเร่งไฟฟ้าให้ซึ่งคุณสมบัติที่ผมใส่ให้เนี่ยเพื่อที่จะให้ลูกค้าเนี่ยนำไปใช้ให้เกิดประโยชน์ได้มากที่สุดอย่างเช่นเวลาเข้ายูเทิร์นนะครับรถอีกฝั่งหนึ่งขับช้าเหลือเกินกูอยากจะแซงตัดหน้าแล้วนะครับอะไรประมาณนี้เราก็สามารถที่จะ ปืดเร่งแซงได้อย่างมั่นใจไม่ต้องรอรอบเหยียบปุ๊บมาปั๊บนะครับเหยียบปุ๊บมาปั๊บนะครับทำให้คันเร่งเนี่ยไม่หน่วง นะฮะและที่สำคัญใน สภาวะ สภาพถนนที่แบบ คนสัญจรเยอะแยะหรือว่า รถติดอะไรอย่างเงี้ยนะฮะคือแบบว่ามันมีจังหวะที่ว่าจะต้องแซงกระชั้นชิดอะไรอย่างเงี้ยนะครับคันเร่งไฟฟ้าเนี่ยช่วยท่านได้เพราะมันไม่หน่วงและอีกอย่างหนึ่งคือการแซงรถสิบล้อนี่สำคัญมากเห็นได้เห็นผลได้ชัดเลยนะครับเร่งปุ๊บเป็นมาเร่งปุ๊บเป็นมานะฮะคือมันจะต่างจาก รถที่ ไม่ได้ใส่เร่งไฟฟ้านะครับและข้อตรงนี้ผมก็ รถผมก็ใส่เหมือนกันนะครับรถผมก็ใส่เหมือนกันเนาะเร่งไฟฟ้านะครับเดี๋ยวเดี๋ยวคอยดูรถผมรีวิวบ้างนะครับอ่ะ ภายในนะครับพวงมาลัยก็จะเป็นพวงมาลัยหุ้มหนังนะครับมีระบบ cruise control แล้วก็มีระบบควบคุมเครื่องเสียง อยู่ที่พวงมาลัยเลยสำหรับเกรด Z นะครับ แล้วก็ หน้าจอมาตรวัดเรือนไมล์เป็นระบบดิจิตอลนะฮะนะครับแล้วก็เบาะนะครับจะเป็นเบาะหนังคูแม็กนะครับซึ่งระบายความร้อนได้ด้วย เหมือนเบาะ ตัวเดียวกับ MU-X เลยนะครับหน้าจอขนาด เจ็ด นิ้วสามารถเชื่อมต่อ Android Auto Apple CarPlay ได้นะครับใช้งานง่ายนะครับไม่ยุ่งยาก นะครับ เกียร์หัวเกียร์เป็นหัวเกียร์แบบหุ้มหนังนะฮะหุ้มหนัง นะครับเบรกมือก็หุ้มหนังนะครับคอนโซลกลางก็หุ้มหนังนะครับมีระบบ ควบคุมความเร็วเมื่อเราขับรถลงจากภูเขาหรือลงจากทางลาดชันนั่นเองนะครับแล้วก็มีระบบควบคุมเสถียรภาพการทรงตัวการยึดเกาะถนนให้ด้วยนะครับในเวลาสภาวะที่ฝนตกถนนลื่นอย่างเงี้ยนะครับมันจะมีระบบเซ็นเซอร์ระบบว่าเรียกว่าเป็นระบบ ช่วยควบคุมเสถียรภาพการทรงตัวให้รถเนี่ยนะครับไม่ไม่เสียเสียหลักง่ายอะไรประมาณนี้นะครับเวลาเราขับบนพื้นถนนที่มันลื่นนั่นเองเนาะ นะฮะ สำหรับลำนี้ท่อนะครับจะเป็นท่อแบบมีพักกลางนะครับซึ่งออกออกดังออกแบบนุ่มๆไม่ลั่นนะครับเดี๋ยวไปฟังเสียงเลยครับไป ครับก็ถ้าถามว่าโปรโมชั่นดาว แปดหมื่นเก้าพัน นะครับเป็นโปรโมชั่นดาวเริ่มต้นเนี่ยถามว่าแพงไหมก็แพงนะครับผ่อนเพียงเดือนละ หนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อย บาทนะครับเป็นโปรโมชั่นที่ครบจบทีเดียวนะครับเอ่อ แปดหมื่นเก้าพัน เนี่ยลูกค้าจะได้โช้คทั้งคู่หน้าแล้วก็คู่หลังนะครับแล้วก็ช่วงล่างมีการแก้ให้จบทีเดียวเลยนะครับแล้วก็ล้อแม็กงานแท้ของพี่หนุ่มเม้งนั่นเองเนาะมีการรับประกันให้นะครับคือบางที่บางท่านอาจจะจัดได้ถูกกว่านะครับแต่เราก็ต้องมาวัดกันว่าวัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ในการปรับตกแต่งให้ลูกค้าเนี่ยมันมีคุณภาพไหมเอ่อได้เกรดดีไหมนะครับช่วงล่างโอเคไหมมีการเทสหรือเปล่านะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหมนะครับเพื่อเพราะว่า บางทีเนี่ยราคามันถูกก็จริงนะครับแต่ว่าได้ของที่ไม่ได้แบบ แบบเนี้ยไม่ได้คุณภาพแบบเนี้ยนะครับซึ่งเวลาเรามาใช้งานเนี่ยมันก็จะทำให้ รถเนี่ย ได้ประสิทธิภาพที่ด้อยลงนะครับเพราะว่าอย่าลืมนะครับว่ารถเราคำว่าย้ายแหนบคือการย้ายตำแหน่งของเพลาซึ่งเพลาเนี่ยเป็นระบบนะครับขับเคลื่อนถูกไหมครับ รับ ส่งกำลังมาจากเครื่องยนต์นะครับ รับส่งกำลังมาจากเครื่องยนต์นะครับแล้วก็มาสู่ระบบการขับเคลื่อนเรามีการปรับตำแหน่งของมันนะครับ ถ้าใครไม่ย้ายชิบหายทันทีนะครับไม่ใช่ถ้าใครไม่ย้ายถ้าใครไม่แก้ชิบหายเลยผมบอกเลยนะครับเพราะฉะนั้นต้องแก้ให้มันถูกหลัก นะครับตามแบบสเปคนะครับเพื่อให้รถของท่านเนี่ยใช้อายุการใช้งานได้นานขึ้นแล้วก็มั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับกล้าใช้ความเร็วสูงๆได้สำหรับรถตัวสูงผมก็ต้องขอฝากเอาไปด้วยนะครับมันเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะละเอียด ต้องใช้ผู้ที่มีความชำนาญแล้วก็ มีประสบการณ์ จากการจัดทรงย้ายแหนบและที่สำคัญควร จะหาผู้ที่มีความชำนาญที่เกิดมาจากปัญหาจริงๆนะครับไม่ได้มาแก้ตามเขาถ้าคนที่เกิดมาจากปัญหาจริงๆอย่างผมเนี่ยจะรู้ว่ามันเป็นเพราะอะไรยังไงเราจะต้องแก้ยังไงนะครับมันถึงจะจบถ้าไม่งั้นอ่ะ การจัดทรงเนี่ยนะครับ มันก็ไม่มันจบหรอกนะครับเพราะว่าคือแก้ตามกันมาไงซึ่งของผมเนี่ยผมไม่ได้แก้ตามใครผมบอกอย่างที่ผมเคยบอกมาหลายคลิปแล้วเพราะว่าผมแก้ตามปัญหาที่ผมเจอนะครับเพลาดังเพลางัดอย่างเงี้ยนะครับเมื่อก่อนผมเจอแล้วก็ผมเจอมาจากที่ลูกค้า นะครับก็โทรมาว่าเพลามันดังมีเสียงดังอย่างเงี้ยเมื่อก่อนเราไม่ได้แก้ไงแล้วก็ไปให้ร้านอื่นเขาแก้ผมก็โดนยกชุดเลยครับร้านอื่นเขาไม่แก้ครับเขายกชุดใหม่คือเขา โละใหม่เลยคือเขาใช้ ตัวย้ายแหนบของเขาอ่ะเป็นสูตรของเขาสั่งทานเขาอ่ะทางร้านเขาอ่ะโดยเฉพาะเลยนะครับซึ่งการแก้ ยกชุดใหม่ทีก็ประมาณ เจ็ดแปดพัน นะครับใช้แบบของเต็มนะนะครับ เจ็ดแปดพัน ผมไม่อยากให้เกิดสิ่งนั้นขึ้นกับลูกค้าเพราะฉะนั้นเนี่ย มาทำที่ผมต้องจบอย่างเดียวนะครับผมอยากให้ลูกค้าได้เข้าใจว่าทำไมโปรโมชั่นผมเนี่ยมันแพงนะครับแต่ ของผมเนี่ย บอกเลยว่า ได้ของดีแน่นอนใครๆก็บอกว่าของดีอย่างนั้นแหละถูกไหมฮะแต่ว่าของผมเนี่ยผมโชว์ให้ดูเลยว่า ผมเนี่ยข้างล่างเนี่ยทำอะไรบ้างแล้วก็กล้าเทสกล้าลองให้ลูกค้าไหมนะครับผมบอกเลยว่าของผม ร้อยเปอร์เซ็นต์ คลิปนี้ก็ขอฝากด้วยนะครับวันนี้บีต้องขอลาไปก่อนเนาะนะครับเดี๋ยวให้น้องเบนซ์พาชมรถรอบคันเลยครับสวัสดีครับบ๊ายบาย